จากแดนปางตาลอันลึกลับ ปรากฏพญายักษ์ร่างยักษ์พันเศียรพันกร สหัสเดชะ เจ้าแห่งฤทธิ์แค่เห็นหน้าก็ทำให้ศัตรูเกรงกลัวทั้งกองทัพ เขาถือกระบองวิเศษ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ไร้ใครกล้าต่อกร เมื่อมูลพลัมสิ้นใจ เขาจึงยกทัพล้างแค้นแด่พระราม เสียงกู่ก้องของเขาทำวานรแตกตื่น วิ่งหนีไม่คิดชีวิต แต่หนุมานไม่หวั่น แปลงกายเป็นลิงน้อยเข้าใกล้ศัตรู เขาออดอ้อนจนได้ลองถือกระบองวิเศษในมือ แล้วหักมันทิ้งในพริบตา เหลือเพียงยักษ์ไร้ฤทธิ์ สหัสเดชะโกรธจัด เข้าประจันบานสุดกำลัง การต่อสู้สะเทือนฟ้า แต่หนุมานเหนือกว่าทุกกระบวนท่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ของวานรฟาดฟันจนพันเศียรหลุดสิ้น และจากศึกนั้นพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เหลือไว้เพียงตำนาน